สวัสดีครับ ผมจารย์ตี้ครับผม Facebook Party นาแฝกนะครับ ช่อง YouTube จารย์ตี้ผีบ้านะครับผมเมื่อนี้ครับผมวันที่ยี่สิบ วันที่ยี่สิบเจ็ดครับผมตอนตีสองก็คือวันที่คืนวันที่ยี่สิบหกนะครับผม อ่า กีดยางหน้าเปียกคือเก่าครับเมื่อนี้ก็ได้ เอ่อ ได้เวลาหยอดแล้วครับผมผู้รับเหมามาแล้วอันให้ให้เบิ้งครับผม ให้เบิ้งเล็กๆน้อยๆผู้รับเหมาเพิ่นมาละ เพิ่นบอกว่าสิหยอดคือบ่หยอดบ่หยอดเอาเบิดเด้ว่าซั่นเพิ่นว่าโอ้ ได้นิดหน่อยก็ดีเอ้าบางคนก็ถามมาว่าเป็นอิหยังคือกรีดจังซี่ เป็นหยังคือบ่หาหน้ายางต้นแห้งก่อน หรือเว้น มันเป็นจังซี่ครับเดี๋ยวสิอธิบายอธิบายให้ฟัง อ่า การกรีด เลี่ยงไว้นี่คือคือผมบ่ได้สนใจว่าที่ได้น้ำยางหน่อยหรือน้ำยางหลายแต่การกรีดเลี่ยงไว้นี่คันการนับหนึ่งไม้ นับหนึ่งไม้นี่สิใช้เวลาประมาณถึงสิบมีดถึงยางของคนสิออกแต่คันกรีดเลี่ยงไว้นี่ คือได้แน่เสียแน่นี่ไปจังซี่ ได้แน่เสียแน่นี่ มันสิเฮ็ดให้ ใช้เวลาแค่สามมีดครับผม สมมุติว่าณต้นยางแห้งฝนเซาตกจังซี่ มากรีดจังซี่ ยางที่ออก ยางก็สิออกคือเก่า คือเอิ้นกรีดเลี่ยงไว้อะครับผมแต่ ถ้าบ่กรีดเลี่ยงไว้นี่ก็สิใช้เวลาประมาณสิบมีด สิบมีดหรือบางคนก็สิเอายาเร่งมาใส่บัดนี้มัน ยางมันติด ยาเร่งบัดนี้มันมีงานเข้าได้บาดนี่ อยากได้น้ำยางก็ต้อง เพิ่มจำนวนขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ อ่า นี่ครับผม ตรงแน่บ่ตรงแน่อันนี้มันอหย่างนี่โอ้ <laughs> สร้างหัวมันต่อครับ เล็กๆน้อยๆกินหลาย นายางปีกก็ยังเกลียดกี่บางคนก็ถามว่ามันบ่ย่านนายางเปื่อยวะ บางคนก็ว่า เราขอบอกไว้ว่า คันเฮาฮู้จัก ดูแลแล้วก็พลิกแพลงตามสถานการณ์ นายางเปื่อยสิบ่มีเลยครับ อ่าต้นยางเปียกอยู่เลยครับ อ่า ตอนที่ผมกรีดเปียกนี่ก็เริ่มแห้งแล้วแต่ฝนก็มาอีกแล้วล่ะครับ ถามว่ามื้อนี้กรีดได้หลายบ่ ประมาณสามร้อยหรือสี่ร้อยต้นนี่แหละครับประมาณนี้แหละครับ จักนาทีเลยนี่ สองนาทีกว่าเอาแค่นี้แล้วเนาะมื้อนี้ ผู้รับเหมาเพิ่น เอ่อกระซิบมาข้างหูละ หยอดคือบ่หยอดว่าซั่นว่า มันจำเป็นต้องได้หยอดแล้วครับ ครับผม ออกแน่บ่ออกแน่ก็บ่ต้องไปสนใจครับบางเทื่อก็ตรงแน่ เออ โอเคครับผมขอบคุณครับ